สว่างมาก ที่ต้นมะพร้าวนั่นประมาณ 40 เมตรได้นะครับ ในโหมด High นะครับ เปิดต่อเนื่องได้ยาวนาน แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ มันจะค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ จะมีอยู่ 3 โหมดสำหรับไฟฉาย DCL 183 ของ Dewalt นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมมีอุปกรณ์เครื่องมือตัวใหม่ที่จะมาแนะนำคุณสมบัติการใช้งานให้ท่านผู้ชมได้ทราบ นั่นก็คือ ไฟฉายขนาดพกพา DCL 183 ของ Dewalt เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่าคุณสมบัติการใช้งานเป็นอย่างไร และจะสว่างแค่ไหนครับผมทีนี้เรามาแกะกล่องดูภายในกันเลยนะครับนี่ ก็ อันนี้จะเป็นตัวไฟฉาย DCL 183 ของ Dewalt นะครับนี่นะครับสเปค DCL 183 นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็ด้านใน เนี่ยนะอันนี้เป็นสายชาร์จนะ สายชาร์จนี่หัวจะเป็นหัว Type C นะครับ ก็สามารถเสียบกับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ รุ่นไหนก็ได้เนี่ยก็เสียบชาร์จได้เลยครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติการใช้งานเลยนะครับ ขั้นตอนก็คือว่า ตรงนี้มันจะมีอยู่ 3 โหมดสำหรับไฟฉาย DCL 183 ของ Dewalt นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เป็นปุ่มกดนะครับ กดครั้งเดียวเนี่ยก็สว่างเลยนะครับเนี่ยโอ้โหสว่างมากเลยครับนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมด low กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น ไฟ LED ส่องสว่างเป็นมุมกว้างแบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็ปิดนี่ ก็คือมี 3 โหมดนะครับ โหมดการใช้งานคือง่ายมากนะครับ ไม่ซับซ้อน ทีนี้นะครับ สำหรับไฟฉาย DCL 183 ของ Dewalt ตรงนี้เขาก็ จะรับประกัน 3 ปีเลยนะครับ เวลามีปัญหาอะไรนี่ก็สามารถส่งเคลมได้เลย มันก็จะมี QR code ในการลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ส่วน รูปร่าง ลักษณะก็คือนี่ไม่ใหญ่มากขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ ความยาวของไฟฉาย Dewalt ตรงนี้ก็ประมาณ 15 เซนติเมตรความกว้างนะครับ ความกว้างตรงนี้คือ3เซนติเมตรนะครับ ความสูงตรงนี้ก็คือ4เซนติเมตรครับ ก็ออกแบบมาสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ถ้าดูจาก คุณสมบัตินะ ตรงนี้นะครับ ที่ด้านข้างกล่องนะครับเขาก็จะมีบอกคุณสมบัติ ตรงนี้เลย ตรงนี้คือ IP54 คือมาตรฐานการป้องกันฝุ่นและน้ำนะครับตัวแรกนะครับคือเลข5เนี่ยเป็นระดับการป้องกันฝุ่นละอองนะครับ ก็คือมันจะมี0ถึง6ตรงนี้อยู่ในระดับ 5 ก็ถือว่าป้องกันฝุ่นละอองได้เกือบขั้นสูงสุดเลยนะครับ ก็คืออาจจะมีฝุ่นเล็กๆขนาดเล็กๆเข้าไปได้ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานของไฟฉายนั่นเอง ส่วนระดับการกันน้ำนะครับ ตัวเลขหลังนี่คืออยู่ในระดับ 4 ซึ่งมีระดับ0ถึง9นะครับ ในตำแหน่ง 4 นี่ก็คือป้องกันพวกละอองน้ำพวกหมอกได้นะครับ แต่ว่าตกน้ำหรือจุ่มน้ำนี่ไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็นี่ตรงนี้ก็มีไฟฉายส่องสว่างนะครับแสงพุ่งออกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคลิปเหน็บ แล้วก็เป็นสายคล้องนะครับ ก็ นี่เอาไว้เกี่ยวไว้คล้องกับตำแหน่งไหนก็ได้นะเพื่อความสะดวกในการใช้งานเนี่ยนะครับนี่ แขวนไว้นั่นเองนะครับ แขวนหรือห้อยไว้นะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงเลยนะครับสำหรับแม่เหล็กแรงสูงที่ตูดไฟฉายตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนี่นะผมแปะเลยนะครับ ก็ติดแน่นไม่มีการหลุดแน่นอนนะครับ เวลาเราไปใช้งานในการซ่อมแซมติดตั้งในจุดที่มืดนะครับ เราก็เอาแปะไว้จุดที่โครงสร้างที่มันเป็นโลหะได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งงานไฟฟ้า หรืออยู่ในที่มืดงานซ่อมแซมต่างๆ หรือซ่อมรถยนต์นะครับ ก็แปะในจุดที่มันเป็นโลหะได้เลยนี่นะครับ แน่นไม่มีการหลุดแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคลิปเหน็บนะครับนี่คลิปเหน็บตรงนี้ก็คือเอาไว้เหน็บเข็มขัดหรือตรงขอบกางเกงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงมากป้องกันการตกหล่นจากที่สูงได้เลยนี่นะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ถ้าเรากดครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่ที่โหมด High เลยนะครับ สังเกตนะครับนี่ นะครับ มันจะวนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปิดนะ ตอนเปิดในครั้งแรกแสงมันจะค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ มันจะไม่สว่างทันทีสังเกตนะครับผมเปิดอีกครั้งหนึ่งนะนี่มันจะค่อยๆสว่างขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนี่มันก็จะเป็นโหมด low กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นหลอดไฟ LED นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ในโหมดในการใช้งานโหมดไหนให้เรากดแช่ไว้นะครับ ตอนปิดนะเนี่ยผมกดแช่ไว้เลย ก็จะปิด ถ้าเราเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มันก็จะจำสถานะในครั้งสุดท้ายนะครับ มันก็จะจำโหมดนี้ไว้นี่แล้วก็ปิดนะครับ ลองเปิดอีกครั้งหนึ่งนะมันจะเซตมาใหม่ที่โหมด High นะครับ สมมุติว่าผมกดโหมด Low แล้วก็ตอนเปิดครั้งต่อไปนะ ผมต้องการให้อยู่ในโหมด Low ผมก็กดแช่ไว้เลย นี่ นะครับ ปิดแล้วดับแล้ว แล้วก็ผมเปิดอีกทีนะครับ มันจะอยู่ในโหมด Low เลยนะครับเห็นนะ แต่ถ้าเราเปิดใช้งานนะครับ ให้นานๆนะครับ เปิดใช้งานไว้แบบนี้นะนี่ ผมเปิดใช้ในโหมดหลอด LED ด้านข้างก่อนนะครับ พอเปิดไว้นะครับ แล้วก็ผมกดปิดนะ และผมเปิดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะอยู่ในโหมดเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะจำสถานะว่าใช้งาน นะครับนี่แบบนี้ก็ได้ แล้วก็สังเกตนะครับ เวลาเราเปิดใช้งานเนี่ย มันจะมีไฟโชว์สถานะเป็นสีเขียวนั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ของเรายังเต็มอยู่ยัง มีพลังงานเยอะอยู่นะครับ มันจะมี3ระดับนะ ไฟสีเขียวนี่หมายถึงว่าแบตเตอรี่ของเราอยู่ในระดับ 50 จนถึง 100% นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีเหลืองนี่คือเริ่มแจ้งเตือนว่าแบตเตอรี่เริ่มอ่อน จะอยู่ที่ประมาณ 25-50% แต่ถ้าเป็นสีแดงคือแบตเตอรี่ต่ำกว่า 25% เราก็ควรจะชาร์จนั่นเองนะครับ กดอีกทีคือปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เสียบสายชาร์จนั่นเอง นะครับนี่มันจะป้องกันพวกฝุ่นละออง ป้องกันละอองน้ำนั่นเองนะครับ มีแผ่นยางปิดตรงตำแหน่งนี้ไว้อยู่ หัว USB ตรงนี้ก็เป็น หัว Type C นะครับ นี่นะ เวลาเสียบนะครับ เวลาเสียบชาร์จเนี่ยมันก็จะมี เสียบให้ลงล็อกนะครับนี่มันจะมี2ล็อกนะครับเวลาเสียบเนี่ยมันจะดังแก๊กเลยนี่ แล้วลองเสียบปลั๊กดูนะครับ นี่ เมื่อเราเสียบชาร์จไว้นะครับไฟสีแดงจะขึ้นและถ้าแบตเตอรี่เต็มมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือไม่ก็ไฟตรงนี้ก็จะดับไปเลยนะครับก็ตามนี้เลย ถอดออกเวลาเราเปิดโหมดนี้นะครับถ้าเราต้องการจะตั้งนะครับก็สามารถ วางตรงนี้กับพื้นได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำขอบมานะเวลาเราวางเนี่ยไอ้ตรงกระจกตรงหลอดตรงนี้มันจะไม่เป็นรอยนั่นเองนะครับเห็นไหมมันก็จะมีขอบไว้อยู่แล้วก็ตรงนี้วางด้านนี้ก็ได้นะครับนี่ ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกในการใช้งานได้เลยนะครับแบตเตอรี่มันจะเป็นแบตลิเธียมภายในนะครับก็ออกแบบมาได้สวยงาม จับถนัดมือนะครับเดี๋ยวเราไป test ความสว่างในการใช้งานจริงเลยนะครับผมจะเอาไฟฉายตัวนี้นะครับไปเปิดตอนค่ำนะครับผมไปเปิดที่สวนเลยนะครับดูว่าความสว่างมันจะแค่ไหน ครับผมทีนี้ผมก็จะลองไฟฉาย Dewalt ตรงนี้เลยนะครับมาส่องที่สวนนะนี่ โอ้โหสว่างมากๆเลยครับ นี่ สุดๆครับโอ้โห สว่างมาก ที่ต้นมะพร้าวนั่นประมาณ40เมตรได้นะครับน่าจะประมาณ40เมตร นี่ถ้ามองส่องไกลๆนะครับ ที่ต้นสักต้นไม้สูงๆตรงโน้นน่าจะประมาณ50เมตรเลยนะครับ นี่ส่องบนพุ่มไม้ต้นสักนะครับ ตัวนี้ประมาณ50เมตรแนวข้าวโพดนี่ น่าจะประมาณ20เมตรได้ สว่างมาก นี่นะครับ มาลองที่สวนกันเลยโอ้โห สุดๆครับผม นี่ สวนฝรั่ง สว่างมาก ลองกดโหมดโลดูนะครับ โหมดโลอันนี้โหมดโลนะครับ โหมดโลนี่ก็ถือว่าสว่างมากเลยนะ ลอง กดปุ่มตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็น หลอด LED ด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็นไฟกว้างเลยนะครับ ส่องมุมกว้าง ชัดเจนมากเลย ใครที่ชอบเล่นไฟฉายนะครับหรือว่า ชอบสะสมนะ รุ่นนี้ DCL 183 ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับสำหรับแสงมุมกว้างคือส่องในระยะ 30-50 เมตรนี่สบายๆเลยนะ สว่างมากๆครับก็อันนี้จะเทียบนะครับอันนี้เป็นไฟฉาย S2 นะ นี่ อันนี้รุ่น S2 นะครับที่ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผมก็ชอบนะสว่างมากเลยนะ ก็ถือว่าสว่างนะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเทียบนะ นี่นะครับ อันนี้ S2 นะ นี่แล้วก็เปิด Dewalt DCL 183 เทียบครับ นี่ คือความสว่างคือแบบ โอ้โห เห็นไหม นี่มันสว่างกว่ากันแสงมันจะจ้ากว่ามากเลยนะครับ แสงกลบกันได้เลยนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้ถือว่าตอนแรกที่ว่าสว่างแล้วนะ ดู DCL 183 ดูครับ โอ้โห นี่ สุดๆครับผม นี่S2 ครับผม DCL 183 มาเทียบ คือแสงจะกลบกันไปเลย นี่ ก็โอเคมากเลยครับผมชอบมาก อันนี้ลองส่องดูนะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับผมส่อง จากตรงปากประตูบ้านสวนตรงนี้นะ ระยะทางจากตรงนี้ไปจนถึงถนนตรงเสาไฟต้นสุดท้ายตรงโน้นนะครับ เห็นไหมครับตรงที่มีดวงไฟเล็กๆนั่นนะครับอันนั้นคือระยะทาง80 เมตรนะครับ นี่ จนสุดรั้วนะครับ จากต้นนี้นะ จากตรงนี้ไปจนสุดรั้วลวดหนามนะ80 เมตรครับผม นี่โอ้โหสว่างสุดๆครับผมนะครับแนวเสาไฟแรงสูงตรงโน้นนะครับ80 เมตร นี่โอ้โห สว่างมากๆครับชอบมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นโหมดไฮนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะเวลาผมปิดนะครับ แสงมันไม่ได้พุ่งแบบว่าเปิดแบบทีเดียวแล้วพุ่งสว่างเลยนะครับมันจะค่อยๆสว่างนะครับผมลองปิดดูนะ ลองเปิดใหม่นะครับ นี่ มันจะค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ คือตรงนี้เป็นข้อดีเลยนะครับแล้วก็แสงไม่ปวดตาแสงมันจะแบบไม่ขาวแต่ว่าจะเป็นนวล แสงจะนวลตานะครับ คือไม่สว่างจ้าตานะครับแต่ว่าความสว่างนี่คือสุดๆนะครับแต่ว่ามันไม่บาดตาสำหรับระยะเวลาในการใช้งานนะครับถ้าผมเปิดอยู่ในโหมด High เนี่ยมันจะใช้งานต่อเนื่องได้2 ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเปิดในโหมด Low โหมด Low นี่คือหรือไม่ก็โหมด LED จะใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 ลูเมนนะครับในโหมด High แล้วก็ถ้าเปิดโหมด Low เนี่ยจะมีความสว่างค่าแสงอยู่ที่ 250 ลูเมนครับผม ที่สำคัญก็คือว่าเวลาผมกดโหมด High เนี่ยนะครับ โหมดนี้เป็นโหมด High ไฟฉายโดยทั่วไป โดยเฉพาะนี่ผมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไฟฉายรุ่น S2 ซึ่งผ่านการ Modify ให้มีความสว่างสูงสุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ความสว่างก็ถือว่ามากๆเลยนะครับ นี่รุ่นนี้นะ เวลาเปิดโหมด High เนี่ย ตัวไฟฉายจะร้อนมากๆนะครับ เปิดบางทีบางเครื่องนะ เปิดประมาณไม่เกิน 1 นาทีนะครับ จะจับตัวไฟฉายตรงนี้ไม่ได้เลย เพราะมันจะร้อนจัดนะครับ แต่ว่าสำหรับของ Dewalt DCL 183 ตรงนี้ ในโหมด High นะครับ เปิดต่อเนื่องได้ยาวนาน แล้วก็ ไม่ร้อนนะครับ คือออกแบบมา ได้ดีมากนะครับ ระบายความร้อนได้ดี คือเราสามารถเปิดต่อเนื่องได้เลยนะครับ ไม่ร้อนจัดนั่นเอง ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคุณสมบัติการใช้งานของไฟฉาย DCL 183 ของ Dewalt ซึ่งตรงนี้ผมต้องจัดให้อยู่ในโหมดไฟฉายแรงสูงเลยนะครับ ตรงนี้โดยเฉพาะแสงสว่างนี่นะครับ สว่างมากๆเลย อันนี้คนเล่นไฟฉายย่อมรู้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นการแนะนำคุณสมบัติการใช้งานของไฟฉาย DCL 183 ของ Dewalt ให้ท่านผู้ชมได้ทราบสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ